ต้นไม้จินตนาการได้หยั่งรากไปแล้ว เก้าสิบ วัน และผ่านไปแล้วราวสามเดือน สภาวะโลกที่ต่างไปการสร้างลอสเบลขึ้นมาเป็นไปได้ด้วยดี อย่างแรกเลย ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จที่เป็นผลงานพวกนายก็แล้วกัน
หืม ทำพูดซะโอเวอร์เลยนะคริสทาเลีย พวกเราเนี่ยใช่ว่าจะเริ่มทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันกันแล้วสักหน่อย ทั้งการรุกรานจากอวกาศ ทั้งการเขียน texture ใหม่ขึ้นมา ทั้งหมดนั่น พระเจ้าต่างดาวเป็นคนทำทั้งนั้น ถ้าเรื่องที่เราควรทำก็แค่คอยประคบประหงมราชาลอสเบลก็แค่นั้นเอง ของจริงน่ะ มันหลังจากนี้ใช่ไหมล่ะ
นายเนี่ยไม่เข้าใจอะไรเลยนะ เบริล ความเสถียรของลอสเบลและการเติบโตของต้นไม้จินตนาการ มันเป็นเรื่องเดียวกันนะ ท่านคริสเทเลียได้ทำสัญญากับ Servant ของลอสเบล และพยายามเต็มที่เพื่อให้มันยังคงสภาพอยู่ได้ยังไงล่ะ แต่สำหรับ Master ที่เอาแต่เล่นไปวันๆอย่างนายแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโอเฟเลีย อย่าจ้องกันแบบนั้นสิ คุณเธอทำแบบนั้นเนี่ย มันไม่ตลกเลยไม่ใช่เหรอ จะว่าไปท่านคริสทาเลียนี่นะ หลังตื่นขึ้นมาเนี่ย มันดูแปลกไปหมดเลยนะ เอาเถอะ ส่วนนั้นก็ไม่ขอพูดถึงก็แล้วกัน สถานการณ์แบบนี้ความรู้สึกที่อยากทำแบบนั้น มันก็พอเข้าใจอยู่ละ อ่ะ แล้วก็ ขอแก้ที่เธอเข้าใจผิดสักหน่อยนะ คราวนี้น่ะ ฉันจริงจังมากเลยนะ คุณหนู อะไรเล่า ก็ตายมาทีนึงแล้วใช่ไหมเล่า ถ้ายังเอาแต่เล่นๆได้เนี่ย มันก็เกินคนไปหน่อยแล้วละ ที่คืนชีพมาเนี่ย ก็คิดได้แค่อย่างเดียว ว่าเป็นบุญคุณของท่านพระเจ้าต่างดาว มันก็เท่านั้นแหละ เพราะงั้นตอนที่ยังมีลมหายใจเนี่ย อะไรที่ทำค้างไว้ก็อยากจะทำให้มันเสร็จๆไปซะ จากการฆ่าหรือการช่วงชิง มันก็ต้องทำตอนที่ยังมีชีวิตอยู่สิ นะนายก็คิดเหมือนกันใช่ไหมะเดวิด
เห็นด้วยเลย การทำงานฆ่าฟันน่ะ ถ้านอนลงลงไปก่อน ก็หมดสนุกพอดี เขตดูแลของฉันและนาย ก็ล้าสมัยพอควร และโอกาสที่จะทำอะไรแบบนั้น มันก็ย่อมมี
แล้วก็นะ ถึงพวกเราจะไม่อยาก แต่ฝั่งโน้นก็ต้องการที่จะฆ่าพวกเรา คงจะทำเป็นเล่นไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
งั้นเหรอ รู้สึกสงสารพวกนายที่ดูแลลอสเบลแบบนั้นจังเลยนะ
อุ๊ยตาย ถ้าเทียบกับแบริลที่ทำตัวปกติได้เนี่ย เธอดูไม่ค่อยดีเลยไม่ใช่หรือไงจ๊ะ คาด็อก ตาดำเป็นหมีแบบนั้น มันดูแย่มากเลยนะ ไม่ค่อยได้นอนเหรอ หรือว่าเครียดไปหรือเปล่า
ก็ทั้งคู่นั่นละ ช่างเรื่องของผมไปเถอะนะ เรื่องงานผมต้องทำให้สำเร็จให้ได้
แบบนั้นคงไม่ได้ละมั้ง ไม่ได้เลยแหละ ถ้าอยากให้ช่างหัวเรื่องเรื่องนั้นเนี่ย อย่างน้อยก็ยิ้มหน่อยสิ ถ้าเพื่อนฉันรู้สึกหดหู่ไปเนี่ย ตัวฉันก็พลอยหดหู่ไปด้วยนะ มันแน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ฉันเนี่ย ก็ทำเพื่อตัวเอง ถึงเป็นห่วงเธอนะ ไม่ได้สนเรื่องของทางนั้นเลยสักนิดนะ เข้าใจใช่ไหม ถ้าอยากโดดเดี่ยว ก็จะต้องแข็งแกร่งให้ควรค่าพอสิ ถ้าปล่อยให้ความเครียดโผล่มาบนใบหน้าได้ก็ยังไม่ไหวหรอกนะ ไม่ไปหาอะไรสนุกสนุกทำหน่อยล่ะ ก็นะ ถึงแม้จะดูเรียบเรียบแต่รับชาหน่อยไหม ที่ลอสเบลนี้เนี่ย มีใบชาดีๆเพียบเลยนะ เดี๋ยวจะแบ่งไปทางโน้นให้นะ องค์ราชกัญญา คงพอพระทัยมากเลยใช่ไหม
ห่วงไม่เข้าเรื่องนะ ถึงโลกจะกลายเป็นแบบนี้ แต่เธอก็ยังไม่เปลี่ยนเลยนะ เปเป้
ตาย โดนชมด้วยอ่ะ ดีเลย คำพูดแบบนั้นถือว่าไม่เลวเลยนะคาด็อก
ไม่ใช่ แค่เซ็งๆเท่านั้นเองอะจริงๆเลย ไอ้คนที่เอาแต่เล่นน่ะ มันอยู่ตรงนี้นะ โอเฟเลีย
เรื่องแบบนั้น เออเออ ไม่หรอก สำหรับเปเปรอนจิโน่นะ คงเป็นเรื่องปกติของเขาแหละนะ
ใช่ใช่สำหรับเปเปรอนจิโน่เนี่ยพูดไปก็เท่านั้นแหละนิสัยเขาก็เหมือนกับที่ยังใช้ชื่อปลอมอยู่ไม่ใช่เหรอคอยห่วงใยคนอื่นทำตัวชิวๆแต่จริงๆเป็นพวกเอาลอเป็นคนที่จริงจังและอันตรายมากเลยภัยอันตรายที่ออกมาจากดินแดนของหมอนี่เนี่ยแทบจะเรียกว่าเป็นจุดจบของโลกก็ยังได้ ก็เป็นไปตามที่เขียนมานะเพราะโลกนี้น่ะมันยังไม่สิ้นสุดลงนี่นะ
เรื่องไร้สาระเนี่ยหยุดแค่นั้นก่อนเถอะนะคริสทาเลีย แล้วมีธุระอะไรล่ะ ฉันคิดว่าฉันรายงานเรื่องลอสเบลทางนี้ไปแล้วนะ ลอสเบลของฉันไม่เหมาะที่จะขยายดินแดน และฉันก็ไม่อยากต่อสู้กับพวกเธอเลยสักนิด การแย่งชิงดินแดนของดวงดาวนี้เนี่ย พวกเธอทำกันเองไปเลย ฉันคิดว่าฉันรายงานไปแบบนั้นนะ
พูดแบบนั้นมาแล้วมันน่าเชื่อเลย อย่าทำเป็นเก็บตัวเลขการปะทะนะ อาคุตะ ถึงยังไงซะ สุดท้ายแล้วก็ต้องเลือกลอสเบลมาหนึ่งที่ แม้ว่าเธอจะไม่สนใจเรื่องการขยายดินแดนลอสเบลก็ตามที แต่ก็ต้องโดนบุกรุกจากต่างลอสเบลในอีกสักวัน ดีแล้วเหรอ ไปอยู่ในตำแหน่งของผู้แพ้แบบนั้นน่ะ
ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ ถ้า Lost Belt ของฉันหายไป ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่ ฉันก็แค่ เพียงครั้งนี้ อยากจะอยู่ถึงจุดนั้นจนถึงตอนสุดท้าย มันเป็นเรื่องที่ฉันยอมรับนะ ถ้าทำได้ ฉันก็จะฟังคริปเตอร์คนอื่นก็ได้
ไม่สนใจการต่อสู้แย่งชิงระหว่างลอสเบลงั้นเหรอ ก็นะ มันเป็นเกมที่แทบจะเห็นผลกันอยู่แล้วนี่ ไอ้นี่นะ ถึงทำอะไรไปก็สู้กับคริสทาเลียไม่ได้หรอก การแย่งชิงเก้าอี้ราชาของโลกเนี่ย มันเป็นเกมที่แทบจะล็อกผลเอาไว้อยู่แล้วล่ะ แล้วก็ที่ของฉันกับเดวิดเนี่ย มันโหดร้ายจัดๆไปเลยไม่ใช่เหรอ ไม่มีตรงส่วนไหนที่จะเรียกว่า สิ่งที่จะกลายเป็นประวัติศาสตร์มนุษยชาติได้กันเลยอะเพราะแบบนั้นลอสเบลของคริสทาเลียเนี่ยเลยไม่มีปัญหาเลยไง ดีไม่ดีนะ อาจจะแจ่มกว่าประวัติศาสตร์ปกติไปอีกก็ได้อะอย่างโกงเลยอ่ะ เปิดมาก็ได้ของอย่างหรู ว่าแล้วพวกขุนนางเนี่ยดวงดีชะมัดเลยอะนะ
เบริล หุบปากไปเลยนะ ท่านคริสทาเลียได้ใช้พลังตัวเองในการยึดเมืองนั้นมานะ หลักฐานก็คือ ท่านคริสทาเลียมีวิญญาณเทพอยู่ถึงสามตน
ที่ต้องเงียบคือเธอต่างหาก โอฟิเลีย คำพูดของเบริลไม่ได้ผิดหรอกนะ
แต่ แต่ว่า
อะไรกัน ชัยชนะของฉันมันชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ว่าเธอจะพูดยังไง ความจริงนี้ก็ไม่เปลี่ยนไปหรอก เอาละ ถึงจะเป็นการสื่อสารทางไกล แต่เหตุผลที่เรียกพวกเธอมาไม่ใช่แค่รายงานการเติบโตของลอสเบลเท่านั้น เมื่อหนึ่งชั่วโมงก่อน Servent ของฉันได้ทำนายไว้ว่าจะมีกราฟร่างวิญญาณและ Round Circle เกิดขึ้น กราฟร่างวิญญาณคงจะเป็นของคาวเดีย และ Round Circle ก็คงเป็นเศษโต๊ะกลมที่มาชูคินาไลถือไว้ นั่นก็หมายความว่าพวกเขาที่ถูกโจมตีที่ขั้วโลกใต้แล้วหายสาบสูญไปกำลังจะกลับมาแล้วยังไงล่ะ
แสดงว่าพวกเขายังไม่ตาย ขนาดที่ว่าไปลอยในโลกจินตภาพมาราวสามเดือนแล้วงั้นสินะ
นั่นสิ ขนาดคอยันสกายะจัง ลงไปแฝงตัวในสมาคมเวทมนต์ แล้วส่งผอที่ดูใช้งานง่ายไปแล้วแท้ๆ เลือกผิดคนแล้วละมั้งวอได ถ้าเป็น Servant ของฉัน คงระเบิดทิ้งไปจนหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่หรอกถูกต้องแล้วล่ะ การคุ้มกันคาวเดียไม่ใช่ว่าแข็งแกร่งหรือสมแบบอะไร ถ้าไม่ส่งสตาฟใหม่ไป พวกนักกุศลกลับด้วยการเลชิปไปแล้ว การจะยึดที่แห่งนั้นมันต้องทำจากภายในและหยุดเขาเดียลงไปซะ แผนของคอยันสกายะเป็นไปได้ด้วยดีนะ แต่ปัญหาก็คือ Servant คนนั้นไม่ยอมทำเต็มที่เนี่ยสิ แต่ก็ไม่ใช่ความผิดของนายหรอกนะ คาดอก Servant สามคนที่เป็นทูต เจ้าหลวงพ่อกับคอยันสกายะ ไม่ใช่ Servant ของเรานี่นะ
แล้วเจ้าพวกนั้นจะโผล่ที่ไหน พอรู้หรือยังล่ะ
ไม่สามารถทำนายได้ถึงจุดนั้น แต่อีกไม่กี่ชั่วโมง ก็ปรากฏตัวมาทางเราแล้วล่ะ
อะไรล่ะนั่น จะบอกว่าแต่ละคนเตรียมตัวเฝ้าระวังเนี่ยนะ
จุดที่มันจะโผล่มาคือรัสเซีย ต้องเฝ้าระวังลอสเบิร์กแห่งนั้น
ทำไมถึงรู้ล่ะ
ทำไมถึงรู้เหรอ ก็ปกตินี่ ถ้าพวกมันรู้ความเป็นไปของโลกในตอนนี้ ก็ต้องเป็น Servant ที่บุกถล่มคาลเดียเท่านั้น และการที่พวกมันจะออกมาจากเขตแดนแห่งจิตภาพได้ สิ่งที่เชื่อมโยงก็มีเพียงอย่างเดียว พวกโอปริชินิกิต้องให้ความร่วมมือกับพวกมันเป็นแน่
เฮ้อเป็นผลกรรมสินะ ถ้าถูกกระทำก็ต้องกระทำคืน ผมเนี่ยสำหรับพวกเขาก็คงต้องมาจัดการกันซึ่งซึ่งหน้าสินะ
มันก็แค่ทฤษฎีนะ แต่ว่าถ้าพวกนั้นเป็นพวกที่เคลื่อนไหวด้วยตรรกะทำมาทำกลับไปแบบนั้น ก็ดีไปอะนะ
ล้างแค้นเหรอเป็นอะไรที่น่ารำคาญแท้ คงพูดคุยอะไรไม่ได้แง่เลย เน่คาด็อก เอายังไงเล่าเจ๊ฉันไปช่วยนายแรงหนึ่งไหมล่ะ นายน่ะไม่ถูกกับเรื่องป่าเถื่อนไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่รังเกียจให้ฉันช่วยสอนให้เอาไหม
ไม่เป็นไร นายไปหลบในลอสเบลตัวเองเถิด คนที่ทำตัวเป็นลูกพี่แค่เปเป้ก็เอียนแล้ว
เอ๋คนอุตส่าห์เป็นห่วงนะ และเปเปรันจิโน่เนี่ยแทนที่จะเรียกลูกพี่เรียกว่าพ่อไปเลยเถอะ ก็นะ ถ้าเจ้าตัวไม่อยาก ตัวฉันเองก็ไม่คิดที่จะขอยุ่งด้วยก็แล้วกันละนะ โอเค ตรงนี้ก็พยายามเข้านะคาด็อก โชว์แมนให้องค์ราชกัญญาท่านเห็นหน่อยก็แล้วกัน แต่มันจะเกินตัวไปหรือเปล่านะ ถ้าเกิดท่าไม่ดีแล้วก็ม้วนหางหนีกลับมาได้เลยนะ ถึงเราจะเป็นคู่แข่ง แต่ก็ไม่ใช่ศัตรูคู่แค้นอะไรกันนี่นะ คริฟเตอร์ที่เสียลอสเบลไปน่ะ มันก็ไร้ค่าแล้วล่ะ ถ้าไปหลบซ่อนซะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบปกติสุข มันก็ไม่มีใครไปยุ่งหรอกนะ ใช่ไหมะวอลได
คาด็อก คงไม่จำเป็นต้องพูดสินะ พวกเรามีกฎที่จะไม่ระรานกัน เป้าหมายคริปเตอร์คือการขยายลอสเบลของตน สักวันเขตของแต่ละลอสเบลจะกระทบกันและดูดกลืนกันและกัน ลอสเบลที่แข็งแกร่งกว่าจะดูดกลืนลอสเบลที่อ่อนแอกว่า นอกจากการกระทบกันนั้นคริปเตอร์คนอื่นจะไม่ไประรานลอสเบลของคนอื่น ถ้าเขาเดียโผล่มาที่รัสเซียมันก็เป็นงานของราชาลอสเบลรัสเซีย ชะตากรรมของพวกเราคือการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่จากลอสเบล เป็นอีกครั้งที่จะทำการสร้างโลกที่อยู่ร่วมกับพระเจ้า การลุกรานของพระเจ้าต่างดาวสิ้นสุดแล้ว การจัดการเขาเดียที่เหลือรอดมันเป็นงานส่วนเกิน จะเรียกว่างานของเบก็ยังได้ แต่ว่าจะเมินเฉยไปก็ไม่ได้ เจ้าพวกนี้อาจจะกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ได้ในภายหลัง ก็นะ เคยทำการฟื้นคืนโลกมาแล้วนี่นะ คาด็อก ฉันคาดหวังในตัวเธออยู่นะ ทำลายอุปสรรค เร่งการเจริญเติบโตต้นไม้แห่งรัสเซีย แล้วใช้มันจัดการเขาเดียซะ ฉันอยากเห็นความเป็นไปได้ของทุกลอสเบล ลอสเบลที่มีความเป็นไปได้ของประวัติศาสตร์ จะให้จบลงด้วยประวัติศาสตร์อันเล็กน้อยนั้นไม่ได้
นายไม่จำเป็นต้องบอกหรอก ผมน่ะ ไม่คิดจะแพ้หรอก จะขอตัดสายแล้วนะ ถ้าพวกนั้นมาจะจัดการเอง
ทางนี้ขอกลับก่อนนะนะ ราชาของที่นี่เป็นคนที่ว่ามีความต้องการและสนใจในการปกครองมากๆเลย ไม่รู้ว่าจะทำอะไรไปบ้าง
งั้นทางนี้ก็ขอตัวแล้วนะ ถ้ามี เอส โอ เอส มาจากรัสเซียแล้วก็ค่อยแจ้งมานะ
ก็ได้หรอ แต่เธอดูดีดามากเลยนะ เบริล เห็นคาด็อกตกที่นั่งลำบากแล้วสนุกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย นี่นายเห็นฉันเป็นคนที่โหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ เปเปรอนจิโน่ ก็เห็นอยู่ว่าฉันเป็นห่วงคาด็อกจริงๆไม่ใช่เหรอ ก็ฉันไม่มีพี่น้องเลยนี่นะ อย่างน้อยฉันก็เห็นหมอนั่นเป็นน้องฉันนะ เพราะงั้นถ้าตายไปก็ต้องเสียใจมากเลยไม่ใช่เหรอ ในฐานะพี่ชายแล้วก็ต้องคอยดูแล แต่ก็ ตรงจุดนั้นมันก็ไม่ใช่หรอก ถ้าหมอนั่นมีชีวิตก็ดีใจอะนะ เรื่องที่น่าดีใจแบบนี้เนี่ย มันก็ตั้งแต่ที่แอบเข้าไปห้องรักษาของเจ้านั่นเลยล่ะนะ ตอนนั้นเดอะด็อกเตอร์เจอตัวเข้าแล้วก็โดนไล่ออกไป แต่ตอนนี้น่ะไม่มีใครมาห้ามแล้วด้วยอะนะ
เบริลก็อย่างนี้ทุกทีเลยนะ ทางฉันก็ขอไปก่อนละกัน ทางนี้สถานการณ์มันแปลกๆนะ ก็รายงานไปหมดแล้วนะ แต่ขอความเห็นของเดบิดหน่อยสิ นี่นี่ เธอคิดยังไงกับวัตถุสี่เหลี่ยมใน Lost Belt ของฉันบ้างอะ
ข้อมูลน้อยไปหน่อย ใช้เซนส์ตอบได้มะ
แน่นอน อยากจะฟังจากเซนส์ของเธอแหละ
เส้นเอ็นของอะคิเลสคงไม่มีจุดตายไปมากกว่านี้แล้ว ทั้งของนายแล้วก็ลอสเบลด้วย ถ้าเป็นฉันหรือวอไดมีมัน ก็คงทำลายทิ้งทันที แต่ว่าถ้าเป็นนายก็ปล่อยทิ้งไว้เถอะ เปเปรันจิโน่ ก็นายเป็นคนแบบนั้นนี่นะ
งั้นเหรอ งั้นจะคอยดูอยู่สักพักละกัน ถึงจะอยากตัดทิ้งแทบตายแล้วก็ตามนะ
งั้นขอตัดสัญญาณนะ กำหนดการประชุมครั้งต่อไป คืออีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้
ดูเหมือนว่าคริปเตอร์คนอื่นๆจะกลับไปกันหมดแล้วนะคะ จะดีเหรอคะท่านคริสเทเลีย จากพลังของคาด็อก การคงลอสเบลรัสเซียไว้ก็ลำบากแล้ว ค่าวิญญาณของราชาแห่งรัสเซีย จากรายงานยังเทียบกับวิญญาณเทพไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นท่านคริสเทเลียก็ว่าไปอย่าง แต่อย่างคาด็อกเองอาจจะเกินรับมือได้ ถ้าพวกคาวเดียที่เหลืออยู่โผล่มา ลอสเบลรัสเซียจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
หืม เจ้าเนี่ยทำอย่างกับว่า ถ้าลอสเบลอื่นถูกทำลายไป ก่อนที่จะถูกกลืนกิน จะเป็นปัญหาตามมาหรือไง โอฟิเลีย
เปล่านะคะ แค่จากคำพูดของคาด็อกแล้วเนี่ย รู้สึกเป็นห่วงนะคะ เขานี่ให้ความสำคัญกับเป้าหมายขององค์หญิง มากกว่าเป้าหมายของพวกเรานะคะ
เพราะความธรรมดาของเขาเลยทำให้เกิดจุดบอดงั้นหรือ ดีเลย ฟังดูมีเหตุผล ไคนิส จงข้ามทะเลไป ใช้ความสามารถนั้นของเจ้า ไปที่รัสเซียถามความต้องการคาด็อก ถ้าเขาไม่เห็นด้วยกับชะตากรรมของคริปเตอร์ก็ลงโทษเขาซะ
อะไรกัน master จะใช้งานท่านไคนิดผู้นี้หรือ แถมไม่พอยัง เป็นสิ่งที่ผู้หญิงบอกให้ทำอีก นี่แกเห็นข้าเป็นวีรชนแบบไหนกันฮะ
แน่นอน เป็นวีรชนที่เชื่อใจได้ไงล่ะ ถึงนิสัยจะป่าเถื่อนไปหน่อยก็ตาม แต่ก็เป็นสิ่งที่น่ายกย่อง ไม่ผิดสัญญาต่อมนุษย์ที่เอาชนะเจ้าลงได้ต่อหน้าต่อตาเจ้า และไม่คืนคำเหมือนดังพระเจ้า หรือเจ้าอยากทำตัวเหมือนพวกนั้นกันล่ะ
ฮะเป็นมนุษย์ที่ปากดีเหลือเกินนะ เจ้าปีศาจที่อ่อนแอและเอาแต่ใจเอ๋ย ได้เลย จะยอมเป็นหมาให้แกก็ได้ ในขณะที่กำลังเบื่อในร่างกายนี้อะนะ การพ่ายแพ้ของตัวข้า มันเป็นช่วงที่ดวงข้าหมด ไม่สิ เป็นช่วงที่ดวงของพวกเทพมันหมด อย่างน้อย ก็ขอดูการต่อต้านของมนุษย์อย่างพวกแกแล้วกัน
ใช้งานวิญญาณเทพไคนิสไปงั้นเหรอคะ จะดีเหรอคะ เขาไม่สิ เธอเป็นผู้พิทักษ์ของท่านคริสเทเลียนะคะ
ไม่เป็นไร ที่ทำสัญญาสเวตกับไคนิสตั้งแต่แรกก็เพื่อการนี้อยู่แล้ว เพราะเชื่อในตัวเขาจึงขอใช้เขาในฐานะดวงตาของฉัน จากนี้ไปจะให้ไคนิสเฝ้าระวังในทวีป อา แล้วจะให้แวะไปที่ลอสเบลเธอสักหน่อยนะ ถึงตอนนั้นก็ระวังตัวหน่อยละกัน ก็อย่างที่รู้ว่าเขาชอบรุนแรงกับผู้หญิงแบบเธอ ถ้าทำให้เขาอารมณ์เสียขึ้นมาอาจจะหายไปพร้อมกับราชาลอสเบลเลยก็ได้
จะยังไงกันนะ ราชาลอสเบลของทางนี้ ถึงจะดูสงบกว่าของรัสเซียก็ตามที แต่พลังนั้นไม่ได้น้อยไปกว่าวิญญาณเทพเลยนะคะ อีกอย่าง ฉันยังมีอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุด แม้ว่าจะเป็นวิญญาณเทพอย่างไคนิสก็ตาม ก็ไม่คิดว่าจะแพ้หรอกค่ะ
งั้นเหรอ งั้นฉันไม่จำเป็นต้องกังวลสินะ ที่ให้ไปที่ลอสเบลของเธอมันเกี่ยวกับลอสเบลของฉันด้วย ถ้าการต่อสู้ลอสเบลสุดท้ายเป็นของฉันกับเธอจะเป็นอะไรที่ดีเอามากๆชัยชนะของพวกเรามันชัดเจนอยู่แล้ว และชัยชนะที่ฉันสร้างขึ้นมา จะไม่ยอมให้มีจุดผิดพลาดแม้แต่นิด โอฟิเลีย ฉันคาดหวังในจุดจบที่เธอพามานะ ฉันจำเป็นต้องมีสหายมากเท่าที่มากได้
ค่ะ ท่านคริสเทเลีย แน่นอนจะทำตามประสงค์ของท่านค่ะ
รากแห่งจินตนาการได้หยั่งลงมาแล้ว อีกไม่นานพระเจ้าต่างดาวก็จะจุติ สามเดือนที่ผ่านมาการเขียนลอสเบลขึ้นมาใหม่ได้สิ้นสุดลง ดาวดวงนี้ประวัติศาสตร์ที่สืบไปจะเป็นของเรา แต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอหรอก ผู้ทรงปัญญาแห่งมนุษยชาติได้ทำการละทิ้งมนุษย์ไปเพราะความอ่อนแอ อสูรร้ายในคราบราชาจอมเวทก็ทอดทิ้งมนุษย์ไปโดยอ้างว่าตนนั้นเมตตา แต่ฉันน่ะไม่ใช่ ฉันจะไม่มีทางปล่อยมือเด็ดขาด รากฐานของโลกที่ถูกมอบแก่มนุษยชาติมาแล้วราวสองพันปี หลังจากความลี้ลับนั้นหายไป ตอนนี้ฉันจึงขอท้าทายด้วยโลกที่นักปราชญ์ผู้ใดก็ไปไม่ถึงจอมเวทผู้ใดก็ไม่สามารถคิดค้น จงดูซะ มาลิสบิลลี่ อนิมุสเปีย ทฤษฎีอันว่างเปล่านี้ ฉันจะทำให้มันสมบูรณ์เอง